ราชวงศ์บรูไน เจ้าชายอับดุล อาซิม แห่งบรูไน เจ้าชายฮัจยีอับดุล อาซิม หรือเป็นที่รู้จักกันว่าเจ้าชายอาซิม เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซานัล บลเกีย พระราชวงศ์บรูไน ที่นักข่าวสายบันเทิงแนวแอบถ่ายติดตาม เจ้าชายอับดุล อาซิม เป็นพระราชโอรสลำดับที่หกจากทั้งหมด สิบสอง พระองค์ ของสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซานัล บลเกีย ที่ประสูติแต่มาเรียม อับดุล อาซิซ อดีตพระมเหสี พระองค์มีเชื้อสายญี่ปุ่นอังกฤษมาแต่พระชนนี พระองค์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติบรูไน โรงเรียนประถมโลซิน ประเทศสิงคโปร์ สถาบันแรฟเฟิล ประเทศสิงคโปร์ และมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เมืองออกฟอร์ด สหราชอาณาจักร หลังทรงสำเร็จการศึกษาเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระองค์ตั้งพระทัยที่จะส่งเสริมการศึกษาอารยธรรมอิสลามเป็นหลักสูตรนานาชาติ และในปีเดียวกันนั้น พระองค์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สต์ หลักสูตร เก้า เดือน แต่หลังทรงศึกษาได้เพียงสัปดาห์เดียวก็ทรงลาออก พระองค์อ้างว่าเคยคบหากับสตรีมาแล้วสองคน แต่ไม่สมหวังในรัก บ้างก็ว่าพระองค์มีรสนิยมในเพศที่สาม เจ้าชายอาซิมทรงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะเจ้านายผู้ฟุ่มเฟือยจากการนำดาราดังมาเป็นแขกรับเชิญในงานเลี้ยงส่วนพระองค์ เช่น ไมเคิล แจ็กสัน ไดอาน่า รอส และสการ์เลต โจแฮนสัน และในงานฉลองวันประสูติเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการขนานนามว่าเป็นงานเลี้ยงแห่งปี โดยมีคนดังมาเป็นแขกรับเชิญ ได้แก่ เจเน็ต แจ็กสัน มารายห์ แครี โซเฟีย ลอเรน โจแอน คอลลิน และเฟย์ ดิวนาเวย์ ส่วนงานฉลองวันประสูติพระชันษา ยี่สิบห้า ปี เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น ได้จัดขึ้นในปราสาทนอกกรุงลอนดอน ในงานเลี้ยงนี้ แอรอน พอล นักแสดงนำจากละครชุดเรื่อง ดับเครื่องชน คนดีแตก เป็นแขกรับเชิญ โดยแอรอนได้ร่วมต้อนแกะฝูงใหญ่กับเจ้าชายอาซิม และพระขนิษฐาอีกสองพระองค์คือ เจ้าหญิงอาเซมะ และเจ้าหญิงฟัสซิละ ด้วยการขี่โฮเวอร์คราฟต์บริเวณโดยรอบปราสาท ก่อนที่จะทำลายโฮเวอร์คราฟต์นั้นทิ้ง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นิตยสารฟอร์บได้จัดให้พระองค์อยู่ในลำดับที่หกของเยาวราชนิกูลที่ทรงได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก สำนักพระราชวังประกาศว่าเจ้าชายอับดุล อาซิม สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะมีพระชันษา สามสิบแปด ปี ณ ศูนย์การแพทย์ เจอรูดง กรุงบันดาเซอรีเบอร์กาวัน หลังทรงพระประชวรด้วยโรคภูมิต้านทานตนเองมายาวนาน รัฐบาลบรูไนประกาศให้ประชาชนไว้ทุกข์และลดธงครึ่งเสาเป็นเวลาเจ็ดวัน พระศพถูกฝังข้างหลุมพระศพสุลต่านโอมาอารี ไซฟุดดินที่สาม ภายในสุสานหลวง กรุงบันดาเซอรีเบอร์กาวัน หลังการละหมาดอะซัน ในพิธีปลงพระศพมีเจ้านายบรูไน คณะรัฐมนตรี และบุคคลสำคัญเข้าร่วม มีตนกู อิสมาอิน อิดริส มกุฎราชกุมารแห่งยะโฮ เป็นผู้แทนพระองค์สุลต่านยะโฮ และหลังสิ้นพระชนม์ได้หนึ่งวัน สุลต่านยะโฮ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการลดธงครึ่งเสา ทั่วทั้งรัฐยะโฮ เพื่อแสดงความไว้อาลัย